ทุกคนครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดที่ประดิษฐานพระมหามัยมุนีขณะเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด ที่ประเทศเมียนมา ขณะที่ผู้มีจิตศรัทธากำลังปิดทองลงบนองค์พระ เห็นไหมครับว่าภาพเริ่มมีอาการสั่นสะเทือนแล้ว ทุกคนตกใจมากและพยายามวิ่งไปหลบหลังองค์พระ ตอนนี้ภาพมันก็สั่นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ มีฝุ่นปูนจากตัวอาคารฟุ้งออกมา คาดว่ามาจากอาคารด้านนอกที่ได้พังถล่มลงไปแล้ว ตอนนี้เรามองไม่เห็นองค์พระแล้วครับ ทีนี้เรามาดูภาพจากกล้องด้านนอกอาคารกันบ้าง ทุกอย่างยังดูปกติดี นาฬิกาบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกับอีก สี่สิบเก้า นาที ตอนนี้ประชาชนเริ่มมีอาการแตกตื่นกันแล้วครับ กล้องเริ่มสั่นแล้ว ผนังปูนเริ่มแตกร่วงหล่นลงมา ฝุ่นผงปูนฟุ้งไปหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นภาพจากกล้องตัวเดิมนะครับ แผ่นดินไหวเริ่มสั่นอีกรอบ รอบนี้ตัวอาคารได้พังทลายลงมาแล้วครับ ภาพนี้เป็นภาพจากกล้องตัวเดิม ตอนที่ฝุ่นจางลงไปหมดแล้วนะครับ จากเหตุการณ์นี้ครับส่งผลให้พระมหามัยมุนีได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย มงกุฎที่ครอบเศียรพระเอียง ส่วนองค์พระไม่ได้รับความเสียหายใดๆ ขณะที่สิ่งก่อสร้างของวัดพระมหามัยมุนีนั้นได้รับความเสียหายไม่น้อย ซุ้มประตูทางเข้าวัดชั้นในด้านหนึ่งพังถล่มลงมา คิดว่าคงมีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าพี่ๆผู้ใช้หลายๆคนที่กำลังปิดทองพระกันในตอนต้นคลิปนั้น ทุกคนปลอดภัยดีหรือไม่ มีรายงานมานะครับว่าทุกท่านปลอดภัยดีครับ ไม่ต้องเป็นห่วง แบบนี้คงต้องบอกว่าบุญรักษาแท้ๆเลย